บอกว่าเปิดรายชื่อเครือข่ายฝรั่งและคนไทยที่ไปกองกันที่เยอรมนีเพื่อตั้งเครือข่ายแทรกแซงสถาบันและประเทศไทยตั้งแต่ปี
โอ้โห
สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
หกสิบเอ็ด
อ่า
หกสิบสองหกสิบสาม
หกสิบสี่หกห้าหกหกหกปี
หกสี่ หกห้าหกหก หกปี
อืม
หกสิบเอ็ดนี้ก็ช่วง ไม่รู้ตอนไหนนะแต่ตอนนั้นมัน
ใกล้จะเลือกตั้งเอ่อใกล้เลือกตั้งปีหกสองใช่ใช่
มันใกล้เลือกก่อนก่อนเลือกตั้งนะ ก่อนเลือกตั้งนะเออเออเออ
ใช่ค่ะก็เนี่ยแหละค่ะก็บอกเลยนะคะว่าปรากฏชื่อของนายซิ่วก็คือนี่แหละคุณแป้งที่เราอธิบายไปแล้วก็ยังปรากฏชื่อของสสรังสีมันโรมและภรรยาของสสรังสีมันโรมด้วยนะคะรวมไปถึงเนี่ยยังมีชื่อของกฤษดาอัครประชา
อืม
ซึ่งก็มีการเปลี่ยนสัญชาติไปเป็นชาวแคนาดาแล้วนะคะแล้วก็นี่เขาบอกว่าเป็นลูกบอบริษัทตาใบฮอนะคะที่มีการเคยขู่ฆ่าบอยโกศิยพงศ์เพราะจงรักภักดีต่อในหลวงรัชกาลที่เก้าด้วยนะคะ
อืมอืม ตาใบหออ่า อืม แล้วก็ปรากฏว่า มี รายชื่อเพิ่มเติมดังต่อไปนี้
อืม นี่
นะฮะแล้วก็คือเนี่ย
อ่า อ่ามาดูกันค่ะคุณผู้ชม
อ๋อคนที่ส่งมาเนี่ยก็คือปวิน
ใช่ค่ะประวินชัชวาลพงษ์พันธ์
นะฮะปวินชัชวาลพงษ์พันธ์
อืม
อยู่ที่เกียวโต
อืมนะคะ
university dot ac dot jp ก็คือ Japan
ค่ะ
อ่าทีนี้
ก็มีการส่งให้กับใครบ้าง
โอ้โหปูนาไล่ไปเลยไม่เป็นไรวันรายการวันนี้จะจะยาวหน่อยอันนี้มันต้องลงรายละเอียดแล้วอ่ะว่าไปเลย
เนี่ยนะคะ อ่าชื่อแรกที่ส่งให้นี่นะคะก็จะมีนางสาวอีวาน่าคูเนียวาติอันนี้คือภรรยาของคุณรังสิมันต์โรมนะคะอาชื่อแรกชื่อแรกเมลแรกนะคะเมลที่สองถัดมาค่ะของนางสาวดีไฮตา
อืมอืม่ อ่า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 
ดีไฮตา
ดีไฮต้า
อ่าคาทาทูรานี
น่ะ
อ่าอันนี้เป็นนักเคลื่อนไหวด้านสิทธิมนุษยชนแล้วก็ยังเป็นอ่าของกลุ่มนะคะด้านสิทธิมนุษยชนและสิทธิสตรี
ที่ไหนที่ไหนเป็นคน
ชาวอินโดนีเซีย
อินโดอ่าคนอินโดอ่าอ่าอ่า
อ่าอินโดนีเซีย ส่วนเมลที่สามค่ะ นางสาวชาร็อก
ชา ชารก
ชาร็อกร็อกค่ะชาร็อก
อ่าชารกอ่า
อ่าผู้สร้างภาพยนตร์แล้วก็ผู้สนับสนุน แอล จี บี ที ชาวฟิลิปปินส์
อ่าฟิลิปปินส์อ่า
อ่าถัดมาค่ะ
อินโดฟิลิปปินส์แล้วนะอ่า
นายรามอน
อ่า
กรีเยอโมนะคะ
กุยเลโม
กรีเยอโม
กุยเลโมอ่าอ่าอ่า
อ่าอันนี้จะเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์จากภาควิชาภาษาฟิลิปปินส์และวรรณคดีฟิลิปปินส์มหาวิทยาลัยฟิลิปปินส์ค่ะ
อ่าฟิลิปปินส์อ่าฟิลิปปินส์อ่าอ่า
อืม อีกคนนึงค่ะชื่อว่านายเอเรียฟอฟินะคะเป็นแอดมินเพจศิลปะปลดแอกแล้วก็ของกลุ่มเห็นต่างนะแอดมินแอดมินแอดมินนะคะ
อ่า อ่าอ่า อันนี้คนไทยเหรอ คนไทยเหรอ
อื ไม่น่ะ
ไม่รู้คนไทยหรือคนอะไรชื่อชื่อไม่น่าไทยนะแต่ว่าไอ้ศิลปะปลดแอกเนี่ย
อืม เป็นของกลุ่มนั้นแต่เขาแต่ชื่อแต่นามสกุลฟอร์ฟิฟอร์ฟิไม่น่าไทยนะคุณจะอ่ะต่อไปค่ะเมลถัดไปก็คือของคุณรังสิมันโรมนะคะแล้วก็อีกเมลหนึ่งติดกับคุณรังสิมันโรมก็คือเนี่ยนายสมรนนท์ยามอุทัยหรือว่า
ก็ก็ก็ เออเออ รังสิมันโรม นี่อ่า เฮดเอก
เอส เอ็กซ์
เต็นซิลอ่า
ซิล นั่นแหละก็คือของคุณแป้งหรือคุณซิลนั่นแหละนะคะ
อ่าต่อไป
ถัดมาค่ะ
อันนี้ไทยแน่นอนเนี่ย
ถัดมาก็จะเป็นนะคะ
อ่ากฤษ
กฤษดาอัคคประชา
กฤษดา อ่า
อ่าอันนี้ก็
อ่าอ่า
นี่แหละคุณผู้ชมก็อย่างที่ประสามสีบอกนะ
ที่บอกว่าไอ้ตามไปห่อไปเหอะอะไรนี่นะฮะ
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่
เปลี่ยนเป็นเป็นสัญชาติแคนาดาเคยขู่ฆ่าบอยโกสิยพงษ์อ่าอ่าต่อไป
อืมอืมอืมต่อไปเมลถัดไป
ออกคนนี้ดังอัมเนโกะ
อ่า ชารันอ่า
นี่ไง อัมเนโกะ
ชารันฉุยฉาย
จรันถุยฉาย
อ่า
สลันสลันมันที่สลันอ่า
สะลันค่ะเออสะชารันฉุยฉุยฉายเออ
ไอ้ที่หนีคดีไปอยู่ที่ฝรั่งเศสอะที่ปารีสอะ
อ่าใช่ใช่ใช่
อ่าเนี่ยอ่า
ส่วนถัดมาค่ะเมลถัดมาเป็นของชาญ
อืม
นินเจียรสกุล
อ่าอ่าอ่าใครเนี่ยมีเขาอธิบายไว้ไหมในนั้น
อืม ไม่ไม่ได้อธิบายค่ะแต่ก็อ่าต่อไปเป็นของ
ไม่มีอ่าต่อไป เอาบาร์ออก
ระวิตะวันระวิตะวันโสพลพนิษฐ์อันนี้เป็นอาจารย์ประจำสาขาวิชาภาษาและวรรณคดีอังกฤษคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ
หรือไม่ก็เลื่อนขึ้น อืม ไหนคนไหนเดี๋ยวดูก่อน
อืมน
ไหนอ่ะ
น นวิตะวันนะคะก็คือก็คือที่ว่า
คนไหนอ่ะ
อาร์ เอส พี เนี่ยค่ะ อาร์ เอส พี พี นิชเนี่ย
อ๋อเหรอ
ใช่
อ๋อแต่ไม่มีชื่อหน้านะ
นี่แหละเป็นของ ใช่ใช่แต่ว่ามันเมลเนี่ยตรวจสอบแล้วเป็นทางด้านประสามสีเขาก็ให้ข้อมูลว่าเป็นของระวิตะวันโสพลพนิษนะคะเป็นอาจารย์ที่ธรรมศาสตร์
โอเคโอเคโอเค โอ้ โอเคเป็นอาจารย์นะเป็นอาจารย์ ธรรมศาสตร์โอเคอ่ะ
นะคะ ส่วนถัดลงมาค่ะเป็นของ
อันนี้ชื่อพม่าแน่ นะ
ขยอทู
อ่า
นะคะ
ขยอทู
อ่าขยอทูแต่จริงๆเนี่ยเอาจริงๆนะคำนี้เขาไม่อ่านขยอกันนะถ้าแบบพอดี รู้จักเพื่อนพม่าเยอะ
อ่าเออเขาอ่านว่า
เขาจะอ่านว่าจอทู
อ่าอ่า
อ่าประมาณนี้นะคะเขาบอกว่านักแสดงแล้วก็เป็นผู้กำกับภาพยนตร์ที่ได้รับรางวัลออสการ์สองครั้งจากเมียนมาอ่าเห็นไหม
อ่า เฮ้ยเดี๋ยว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  ผมไม่เคยได้ยินนะว่ามีคนพม่าได้รับรางวัลออสการ์
<laughs>
เอานี่ไม่ไม่รู้แต่ต้องดูด้วยวันแล้วเราก็เช็คข้อมูลคุณปราดด้วยแต่ผมไม่เคยได้ยินนะว่า
อาจจะมีก็ได้ อืม
มีนักแสดง ในอาเซียนเนี่ยหรือว่าผู้กำกับอาเซียนเนี่ยได้รับรางวัลออสการ์นะ
อืม
อ่า
อืม
หมายเหตุเอาไว้
แต่ด็อกเตอร์เขาบอกว่ารางวัลออสการ์สองครั้งจากเมียนมา
จากอะไร
จากเมียนมา
ไม่ใช่ไงมันไม่มีไงออสการ์มันเป็นรางวัลใหญ่
หมายถึงว่าอาจจะเป็นเวทีออสการ์ที่จัดในเมียนมากันเองหรือจัดกันเองหรือเปล่า
ไม่มีออสการ์ต้องจัดที่นู่นออสการ์เมียนมามันออสการ์อุปโลกแล้ว
ก็ไม่รู้เนี่ยเขาบอกว่าได้รับออสการ์สองครั้งจากเมียนมา
มันโดย เออออสการ์เซินเจิ้นแล้วอย่างเงี้ยอ่ะต่อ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 
เออ อ่ะ ต่อไปค่ะเมลต่อไปนะคะเป็นของมองซานีนะคะอันนี้เป็นนักเคลื่อนไหวด้านสิทธิมนุษยชนชาวเมียนมา
อ่าโอ้โห อ่า อ่า
อ่าถัดมาอีกเมลนึงนะคะเป็นของ อ่า แชนแชนเดรีนชุมนะคะแชนเดรีชุมนะคะอันนี้เป็นวิทยากรจากประเทศกัมพูชา
ชุ่มชุ่ม อ่า เขมรด้วยเหรอโอ้นี่มีฟิลิปปินส์อินโด
อืม พม่า
ไทยพม่าเขมรนะอ่ะ
อืมต่อไปค่ะเมลถัดมาเป็นของจันทาโสจันจันทาโสนะคะจันทาโสนี่เป็นอาจารย์ประจำคณะ
อ่าอ่า
รัฐศาสตร์ สากลวิทยาลัยกัมพูชานะคะเป็น
อ๋อนี่นี่เขมรเขมรเขมรอ่า
วิทยาลัยกัมพูชา อีกคนนึงเมลถัดมาค่ะเป็นของนายชังกาโกพันพิไล
อืม
อันนี้ก็เป็นผู้ดูแลเพจ Facebook กันนะคะ จังชังกาของกลุ่มชาวทมิฬที่เรียกร้องความยุติธรรมจากการเหยียดเชื้อชาตินะอะไรอย่างนี้
อ๋อนี่ไปทางโน้นนะ มีชื่อดอนลี
นอกจากนี้ก็ยังมี ดอนลีอันนี้เป็นผู้ประสานงานด้านสื่อของเวียดเวียดเวียดทาน
เวียดนาม
นั่นแหละก็คือเวียดนามนั่นแหละนะคะเป็นองค์กรที่ส่งเสริมการเปลี่ยนแปลงประชาธิปไตยในเวียดนาม
อ่า อ๋อ อ่า
นี่ก็ประมาณนี้
เอาประมาณนี้โอ้โห อุ้ยอ่านกันเหนื่อย
เหนื่อย
อ่านกันเหนื่อย นะอ่าอ่าเอาท
อืม อืมีเนี่ยแหละ
นี้ยังไงต่อยังไงต่อหลังจากอันนี้ออกมาแล้วอ่า
ก็ปรากฏว่า อ่ะคุณผู้ชม
อ่าล่าสุดนายซิ่ว
เอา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 ตัวตัวชาร์ตขึ้นมาเลยคุณผู้ชมเขาก็จะให้เห็นใบหน้ากันด้วยว่าเนี่ยมีการอ้างอีเมลมาแล้วอ่ะแล้วเมลเนี่ย
ฮะ มีใบมีหน้ามีไม่ใช่ว่าแบบว่ามีแค่เมลเฉยๆนะ
ค่ะค่ะ
มีหน้ามีตาด้วยเหรอ
ใช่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 
โอ้นี่ป่าสามสีทำการบ้านแบบ
นี่เป็น
โอ้โห
โยงให้เห็นเลยใครคนนี้ใครใครใครอะไรยังไงนี่
มันมีสองอันเนี่ยเอาอันแรกก่อนดิเอาอันแรกก่อน
ออนแรกก่อนก็ได้
เออ เอาอันแรกก่อนเอาอันที่
อืม นี่ก็คือเกิดจากคุณประวินมีการส่งนะส่งให้ใครอะไรยังไงบ้างนี่นะคะ
นี่ อ๋อ แล้วก็มีนี่รังสิมันต์โรมถูกไหมอ่าแล้วก็ชื่อชี้นี่ออกมาแล้วก็นี่เฮดเอกใช่ไหม
อ่าใช่ เนี่ยแล้วก็ส่งกันเนี่ยเห็นไหมว่าวันที่มีการเคลื่อนไหวปีหกหนึ่ง
คือคนนี้ นี่ สิบเอ็ด
สิบเอ็ดจูนนะคะสอง
มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
ค่ะ
โอ
อื้
นั่นภรรยาคุณโรมเหรอ
ม อ่าใช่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 
ใช่ไหมใช่ไหม โอ้
นะคะอ่ะก็เนี่ยแหละแล้วก็อ่ะอีกพังหนึ่ง
เอาต่อไปเดี๋ยวเดี๋ยวอีกรูปหนึ่งอีกอันนี้อันนี้แค่สองท่านถูกไหม
ใช่ค่ะ
แต่อีกรูปหนึ่งจะมีครบเลย
นี่
โอ้โห
เครือข่ายโยงใย
ว้าว
ให้ดูหน้าดูตากันไปเลยเนี่ยดูว่าสงสัยนายซิฟอร์
อ๋อนี่เหรอเอ๊ะภรรยาคุณคุณโรมเป็นเป็น อ๋อเป็นคนต่างชาตินะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
เหรอ
เออก็เนี่ยเห็นไหมคะก็จะได้เห็นเครือข่ายทั้งหมด
ที่บอกว่าท้องอยู่เนี่ยนะตอนนี้นะ
อ่า
อืม
นะคะก็อ่ะ
โอ้โห นี่ละเอียดเลยนะ
อืมละเอียดยิบเลยคุณผู้ชมดูหน้าดูตาเลยมีที่มาที่ไปหมดมีการเคลื่อนไหวแสดงว่าพวกนี้ก็มีภาพไปทำกิจกรรมต่างๆแหละไม่งั้นปราสามสีคงเอามาลงไม่ได้หรือคุณผู้ชมคิดอีกแบบหนึ่งว่าใครกันนะใคร
เหรอ อ่า คือไปหาลูกมันได้เกือบหมดเลยนะ
ใช่ใครกันนะใครส่งข้อมูลให้กับคุณปราสามสี
อุ้ย
ถ้าไม่ใช่คนในจะรู้ลึกขนาดนี้เหรอดรคิดว่าอย่างไร
โอ้ไม่รู้โอ้แต่มันมันมัน มันช็อกเลยอะ
อืม
นะ